อืมลาบจิ้น ทำกันเด้อครับ นี่ครับ
มันเท่โพดบอกว่า
อ่าวันนี้อยู่กับช่อง ช่างหนุ่ยพาเฮ็ดนะครับนี่มาอยู่กับพี่ชายครับขายของหน้าบ้านนะครับนี่พี่เปียกครับนี่
เฮ้ย
สุดยอดสุดยอด
ออกโซเชียลเลยวะ
ออกโซเชียลเลยนี่
แซ่บเลียมือบ้านทุ่งรวงทอง
สหกรณ์นะครับหน้าสหกรณ์ทุ่งทองครับ ใกล้ป้อมใกล้ อย่างก็
หน้า
หน้าปั๊มน้ำมันเนาะ
หน้า สหกรณ์ปั๊มน้ำมัน
โอ้นี่เสียงสั้นๆเขาไม่ได้กินใช่
โอ้ใจเย็นค่อยๆเบา
ครับ <laughs>
จัดหนักให้นี่กัน
จัดมาเลยครับ นี่แกงอ่อมได้แต่
อันนี้แกงอ่อม
นี่ครับเดี๋ยวครับอันนี้ครับ
เออ
แกงอ่อมลาบควายนะครับนี่แกงอ่อมใหม่ๆแล้วครับโอ้สุดยอดครับนี่ ครับไปผ่านมาอุดหนุนได้นะครับพี่เปียก ลาบแกงอ่อม ครับ ยอด
เรียกการช่างจ้ะ
เปียกการช่างปรับเปลี่ยนเป็น เปียกลาบขม
เปลี่ยนแล้วจากการช่าง
<laughs> เนาะ อืมได้
ทำกันสดๆนะครับ
อ่าทำกันสดๆครับ
เลือดตายเต็มเขียงเลยครับ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนี่
กินกระดาษ
นี่ได้คลิปพอดี อ่าครับแดงๆ ครับ อ่า สุดยอดสุดยอดเอ๊ะ <laughs> โอเคครับแล้วเดี๋ยวครับ เออว่ากินง่ายเลย
เติมพริกลาบนะครับพอดีพอดี
โอ้สุดยอดสุดยอด ใส่ไปเลยครับอย่างที่แซ่บ
เผ็ดแบบ เด้าลิ้นไปเลยครับ
<laughs> ยอด วันนี้มีการนัดให้ลองเข้าไปดู
ได้แล้วครับ
ครับ เราท่าเยอะเลย
เน้นกันที่ขมเผ็ดนะครับ
โอ้
นี่ผักพร้อม
ไปครับ ยอดยอดโอ้แดงจริงๆ
นี่ ลาบครับลาบ
รับช่าง รับช่างเหล็กแน่นอนเนาะ
ฮะ
ครับเปียกรับเชื่อมเหล็กด้วยครับทุกชนิดนะครับเหล็กหนาเหล็กบางติดต่อได้ครับทำสีรถได้นะครับนี่
เอาทุกอย่าง
พี่ชายครับพี่ชาย นะครับ อืม ลงใน YouTube
ใน YouTube
นะผมผมเหมาะครับพี่น้อง
อ่ะ
อืมชิมมึงดู ชิมมึงไงครับ
ผมชิมให้ดูนะครับ
ถึงเหมาะ อืม พอละพอละ
สุดยอดมันบ่
ครับเหมาะเหมาะหอมพริกลาบ เฮ็ดเองวะพริกลาบ
เรือทำเอง
ทำเองบ่ โอ้ทำเองบ่
เออทำเองเลย
อืมหอมมันน่ะ หอมเครื่องเทศแม่กินข้าวไว้บ่ครับ อ๋อ
พริกลาบก็ที่เบิดอีกแล้วเดี๋ยวต้องซ้ำอีกแล้ว
แต่ โอ้ยตำเองหอมเด้อ
แถมให้ไปเลยครับโอ้โอ้
<laughs> มาให้มา เออสุดยอดครับ
คนเดียว ในทุ่งรวงทองครับพอ
แกงอ่อมลาบขมนะครับ โอเคโอเคสุดยอด โซเชียลเนาะ ออกช่องด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปตัดผมทีนะครับ
<laughs> ได้ครับได้ครับ พอดีละ แกงอ่อมแซ่บจ้ะฮะ
แต่ไม่ได้ตำพริกแกงเที่ยอีกอะ
แกงนั่นก็แซ่บลาบหมูกับ ต้มแซ่บ
ตอนนี้อัน ตำแล้วอีกอะ
ครับ
แขนคดมาอีกตำเองอะ
เออว่านั่งกินนี้มองนั่งมองอย่างเขาท่าไหมเนาะ
แมน
นะครับ
เดี๋ยวมันก็เปิดแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวก็มีเบียร์
มันห่อนไหมพวกเขาไปไหนนี่
ฮะ
ทำเขาไปไหนนี่เนาะเนาะข้างหลังนี่ก็หมออยู่เด้
เดี๋ยวมันมีสองหม่องเลย
ผมว่า เออนี่นี่
เพราะว่าไอ้ เขาตั้งโชว์หน้าบ้าน
เขาท่าเขาท่า
พอเดี๋ยวปุ๊บ
ถ้ามองหันเลยเนาะไอ้เนาะ
เออ
แค่ฝนเนี่ยยังลงเนาะ
พอเดี๋ยวปุ๊บอัน
อ่า
ถ้ามันห่อนเขาก็หลบเขานะอีกอะ
ครับผม
ก็เดือ คุมมัน
ที่แบบ บรรยากาศตอนเช้าแปดโมงกว่า
นั่งได้ครับ
นั่งกินได้ครับนี่ครับ มีโต๊ะให้นั่งกินนะครับ นี่ครับดีตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันบางจากครับนี่ครับ
เออเออมันบางจากเออบางจากเลย
บางจากบางจากไอ้ นะครับ ถนนสายห้วยงิ้วครับ ห้วยงิ้วล่องแมทนะครับ นี่
สั่งได้ชิมได้
ครับเอ่อ
ตอนนี้
ติดถนนให้เนาะเดี๋ยว โอเคครับเจอกันใหม่ครับนี่ฝากร้านด้วยนะครับผมนี่
ลูกชายมันเล็ด
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ใส่พริกเข้าไป ผมที่เข้ามารับชมติดตามรับชมครับ ไลค์กดแชร์ช่างหนุ่ยพาเฮ็ดให้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ